อันเนี้ยที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าปลอกงาปลอกงาก็มีหลากหลายครับเมตร50เมตร70 2เมตร2เมตร40อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมนะครับใช้งานง่ายถอดออกถอดใส่ได้ตลอด สวัสดีครับผมเจเดชจาก VORTEX นะครับวันนี้เรามาดูกันเนี่ยรถงายาวๆอย่างเงี้ยทำวิธีไหนได้บ้างนะครับอันเนี้ยที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าปลอกงาเห็นไหมฮะมันจะหนากว่าปกติปลอกงาเนี่ยมีหน้าที่คือเสริมความยาวของงาเดิมแต่ไม่ใช่ว่างาสั้นเท่าไหร่ก็เสริมได้ยาวนะครับต้องดูมันควรจะอยู่ประมาณ 70% ของปลอกงานะครับไม่ใช่ว่าแบบงาเมตรเดียวจะไปเสริม2เมตร50 3เมตรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็ทำให้งาหักข้อเสียของปลอกงามีอย่างเดียวก็คือมันหนานะครับมันหนามันจะสอดที่แบบพาเลทเตี้ยๆหรือว่ากองไม้หรืออะไรเนี่ยที่มันเตี้ยๆแคบๆไม่ได้แต่ว่าข้อดีคือมันถอดออกง่ายใส่ง่ายนะครับมันเป็นสลักเนาะอันนี้เราขันประแจปั๊บ ถอดสลักออกนะครับ แล้วเราก็เนี่ยมันเบานะฮะมันเบาก็2คนยกหรือว่าวางกับพื้นแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยแล้วก็สวมอันนี้งาเดิมเนี่ยมันประมาณ 1.50 เมตรนะครับเราก็เสริมขึ้นมาเป็น2เมตรนะฮะอันนี้คือสำหรับลูกค้าที่ต้องเปลี่ยนงาบ่อยๆถ้าเปลี่ยนงาในงามันหนักถูกไหมครับเราเปลี่ยนแค่ปลอกงาบางทีอยากได้สั้นเราก็ถอดปลอกงาออกมันไม่ได้ลำบากมากมายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ยาวก็ใส่ปลอกงาเข้าไปปลอกงาก็มีหลากหลายครับเมตร50เมตร70 2เมตร2เมตร40ก็ต้องดูที่งาเดิมเราด้วยอย่างที่บอกตอนข้างต้นนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมนะครับใช้งานง่ายถอดออกถอดใส่ได้ตลอดยังไงถ้าสงสัยมีคำถามอยากมาดูสินค้าต้องการความยาวขนาดไหนงาผมตอนนี้เท่านี้อยากได้เพิ่มเท่านี้ราคาเท่าไหร่ใส่ได้ไหมนะครับปรึกษา VORTEX ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ